ขอเชิญคุณฉัตรสุภัทรวณิชครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมฉัตรสุภัทรวณิชผู้แทนราษฎร นครราชสีมาเขต1นายโมพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมมีเรื่องมาหารือกับท่านประธานสภาเกี่ยวกับเรื่องร้านน้ำกระท่อมครับในเขตพื้นที่ในตัวเมืองนครราชสีมาเขตอำเภอเมืองที่ผ่านมาหลายเดือนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องร้านน้ำกระท่อมครับและก็ประการแรกต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่านะครับในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาท่านได้ แสดงท่าทีอย่างชัดเจนที่จะ ป้องปรามนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้เพราะว่ามีความเดือดร้อนจากพี่น้องประชาชนมากมายร้องเรียนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดร้องเรียนมาทางสส แต่หลังจากที่เราได้ลงพื้นที่และเก็บข้อมูลแล้วเราจะพบว่าปัญหาร้านน้ำกระท่อมในเขตโคราชนั้นมีอยู่ด้วยกัน2มิติครับในส่วนแรกเป็นส่วนของผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการเองก็พยายามที่จะทำร้านนะครับด้วยความรอบคอบรัดกุมแต่ก็ถูกเรียกรับผลประโยชน์อื่นๆหรือเรียกว่าส่วยนั่นเองนะครับเป็นถูกเรียกรับส่วยค่อนข้างเยอะพอสมควรอีกมิติหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสังคมเป็นเรื่องของผู้ปกครองเป็นเรื่องของชุมชนที่อยู่แวดล้อมแล้วก็เห็นการดำเนินธุรกิจของร้านน้ำกระท่อมก็มีความห่วงใยเพราะว่ามีเยาวชนมีนักเรียนมีคนทั่วไปได้มาอุดหนุนร้านน้ำกระท่อมเนี่ยเมื่อเราดูจริงๆแล้วเขาก็เปิดใบอนุญาต ทั่วไปเลยคือเป็นร้านน้ำชาเปิดได้ตลอดไม่ได้จำกัดผู้ที่จะเข้านะครับแล้วก็ใบกระท่อมเนี่ยถูกเอาออกจากสารเสพติดแล้วจึงอยากจะกราบเรียนท่านประธานสภาผ่านท่านประธานสภาไปยังท่านรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับได้โปรดใช้อำนาจหน้าที่กำกับให้เกิดความชัดเจนแล้วก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องร้านน้ำกระท่อมได้ด้วยขอบพระคุณครับ
ครับเชิญคุณวีรวุฒิรักเที่ยงครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมวีรวุฒิรักเที่ยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกรุงเทพเขตหนองจอกคลองสามวาจากพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมมีเรื่องจะปรึกษาหารือกับท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง3เรื่องครับเรื่องที่1ครับเป็นเรื่องของถนนนะครับ ปัจจุบันครับหนองจอกเรามีประชากรที่ ย้ายถิ่นฐานจากกลางเมืองนะครับเข้ามาอยู่ที่หนองจอกปริมาณมากแต่ว่าถนนหนทางยังชำรุดทรุดโทรมอยู่จำนวนมากครับถึง100กว่าเส้นทางนะครับดังนั้นผมอยากจะฝากประธานผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยนะครับช่วยพิจารณาเพิ่มเติมงบประมาณในการ จัดการซ่อมแซมนะครับถนนอยู่วิทยานะครับซอย13และอยู่วิทยาซอย16ถนนอยู่วิทยาซอย12ถนนสุวินทวงศ์ซอย51นะครับและสุดท้ายที่ถนนสุวินทวงศ์ซอย98ครับด้านท้ายนะครับเป็นโรงเรียน ผลลีรุ่งเรืองนะครับมีนักศึกษามีนักเรียนนะครับที่ใช้เส้นทางนี้เป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าถนนทรุดโทรมมากครับเรื่องที่2ครับเป็นเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างนะครับก็มีถนนมิตรไมตรีนะครับไฟฟ้าส่องสว่างต้องการเพิ่มเติมนะครับที่บึงแตงโมและบึงเขมรครับก็ฝากท่านประธานนะครับผ่านไปยัง กระทรวงนะครับ การไฟฟ้านะครับเรื่องสุดท้ายครับเรื่องน้ำท่วมครับเรื่องที่3จากฝนตกที่ผ่านมานะครับน้ำท่วม เป็นบริเวณกว้างนะครับในเขตหนองจอกในกรุงเทพเราเป็นเขตเดียวนะครับที่ ต้องรับน้ำนะครับที่คลอง13คลอง14บึงฝรั่ง เกาะกลางหมู่9นะครับแล้วก็ถนนพดุงพันธ์และถนนสังฆสันติสุขครับ เรียนท่านประธานอย่างนี้ครับผมได้ตรวจสอบแล้วนะครับว่าน้ำที่มาขังอยู่บริเวณนี้มาจากที่ใดนะครับผมวิ่งไปที่รังสิตเหนือและรังสิตใต้ คลองนพีพัฒน์นะครับน้ำทางด้านเหนือนะครับไม่มีน้ำท่วมขังครับเป็นการผันน้ำมาเพื่อให้กรุงเทพไม่ท่วมครับแต่ชาวหนองจอกต้องรับน้ำ พยายามจะผันน้ำออกไปที่ฉะเชิงเทราครับผ่านไปยังท่าไข่บางขนาดพระองค์เจ้าชยานุชิตนะครับขออีกสักนิดนะครับ ผันน้ำโดยไม่สัมพัทธ์กันครับทำให้น้ำท่วมขังอยู่ที่คลอง14ปริมาณมากนะครับโดยปัจจุบันนี้ยังไม่มีการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับยังไม่มีวี่แววว่าจะเข้าไปดูแลและเยียวยาอย่างไรดังนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวหนองจอก ท่านผู้นำชุมชนนะครับทวีแก่นดำได้ฝากมาถึงรัฐบาลฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เขาไม่อยากจะเป็นพื้นที่รับน้ำอีกต่อไปแล้วครับรบกวนท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับขอบคุณครับ
ครับกราบเรียนท่านประธาน สภาที่เคารพนะกับผมนายสรวีสุภปณิตา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีเขต1ครับอำเภอสามโคกอำเภอลาดหลุมแก้ว และอีก3ตำบลของอำเภอเมืองคือตำบลบางหลวงตำบลบางเดื่อและตำบลบ้านฉางครับกับผมมีเรื่องปรึกษาหรือคือ มีโครงการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับได้มีโครงข่าย ไฟฟ้า จะปักเสาไฟฟ้าพาดครับภาพสไลด์คือเส้นสีส้มหรือสีแดงเนี่ยนะครับเป็นเส้นทางเดิมที่ได้สำรวจไว้แล้ว และประชาชนได้ทำประชาพิจารณ์เป็นที่พอใจแล้วครับ ต่อมา การไฟฟ้าได้ เปลี่ยนแนวเส้นทางเป็นเส้นสีขาวเนี่ยทำให้ระยะทางเพิ่มมากขึ้นยาวขึ้น กินพื้นที่ประชาชนสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนมากยิ่งขึ้นครับและเส้นสีส้มอีกเส้นหนึ่งคือสายบีนะฮะแนวเดียวลักษณะเดียวกันคือเส้นสีส้มเนี่ยสายบีก็ ยาวประมาณ12กิโลเมตรแต่เส้นสีขาวยาวประมาณ15กิโลเมตรกว่าซึ่งผ่าน เส้น12กิโลเมตรเนี่ยผ่านประชาพิจารณ์มาแล้วประชาชนเห็นชอบแล้วต่อมาการไฟฟ้าได้เปลี่ยนเป็นเส้นแนวสีขาวซึ่งระยะทางเนี่ยยาวกว่าเดิมนะกินพื้นที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนจำนวนมากนะและประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมีวิถีชีวิตเป็นชาวนาเกษตรกรยากจนนะแล้วก็ เส้นทางใหม่เนี่ยต้องผ่านโรงไฟฟ้าโรงงานแปรรูปน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีคลังเก็บน้ำมันถึง5ล้านลิตร มีความไวไฟสูงเสี่ยงกับการเกิดเพลิงไหม้นะและ นำสื่อฟ้าผ่าด้วยครับวิถีชีวิตของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรยากจนเนี่ย ต้องเสียพื้นที่ประกอบอาชีพมากเพิ่มขึ้นฮะการขยายเส้นทางครั้งนี้ ทำให้ ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินในการขยายเส้นทางนะฮะมากยิ่งขึ้นและประชาชนได้รับ ค่าตอบแทนตามสัดส่วนที่พื้นที่เพิ่มขึ้นเนี่ย โดยงบประมาณต้องเสียเพิ่มไปโดยไม่จำเป็นนะจึงขอปรึกษามายังท่านประธานสภาผ่านไปยังการไฟฟ้าว่าขอทบทวนพิจารณาใช้ไปยังเส้นทางเดิมนะซึ่งประหยัดงบประมาณและประชาชนพึงพอใจด้วยครับครับเรื่องต่อมาครับขอท้วงติงการทำงานของตำรวจครับ ครับท่านประธานครับผ่านไปยัง สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ประชาชน และพี่น้องประชาชนร้องเรียนมาว่า มี มิจฉาชีพหลอกลวงให้ไปเปิดบัญชีม้านะครับแล้วหลังจากนั้นอีกไม่นานประชาชนเหล่านั้นถูก หมายเรียกหมายจับให้ไปดำเนินคดีฮะหลายท้องที่หลายจังหวัดซึ่งประชาชนเหล่านั้นเนี่ย ไม่รู้เรื่องครับแล้วก็ตำรวจก็สรุปสำนวนโดยไม่สอบสวนให้สิ้นกระแสความนะครับสั่งฟ้องไปประชาชนต้องไป แก้คดียังท้องที่ต่างๆหลายจังหวัดหลายอำเภอแล้วก็ทำให้เดือดร้อนบางคนที่ไม่มีเงินประกันนะต้อง จำคุกแต่บางคนมีเงินประกันก็ต้องไปแก้คดีด้วยความลำบากเนี่ยถ้าตำรวจควรจะสืบสวนให้สิ้นกระแสความเพื่อนำคนร้ายจอมบงการที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมาลงโทษนะ ตรวจสอบกระแสการเงินไปยัง บัญชีสุดท้ายก็จะสันนิษฐานได้ว่าจอมบงการที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยคือใครสามารถยึดทรัพย์มาชดใช้ผู้เสียหายได้และ ให้ ประชาชนและเยาวชนบางคนที่ถูกหลอกลวงไปเป็นบัญชีแพะเนี่ยมาเป็น พยานในการสืบสวนสอบสวนจับคนร้ายตัวจริงมาลงโทษครับอย่าปล่อยให้คนผิดลงนวลครับ
ครับครับสรุปได้เลยครับสรุปได้เลยครับหมดเวลาครับ
อย่าปล่อยให้คนผิดลอยนวลครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับ
เรียนประธานที่เคารพดิฉันพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขต1พรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้พี่น้องประชาชนฝากให้ดิฉันนำเรียนปัญหาต่อท่านประธานถึงความล่าช้าในการเปิดให้บริการของตลาดท้ายบ้าน ตลาดแห่งนี้นะคะเริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อปี 2558 และมีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีรองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคุณประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานในที่เปิดงานนะคะ แม้พี่น้องประชาชนจะตั้งคำถามกันเป็นวงกว้างถึงความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณ มองว่าขาดการมีส่วนร่วมในการออกความเห็นของโครงการนี้ แต่เมื่อสร้างมาแล้วค่ะท่านประธานก็หวังว่าจะได้ใช้ประโยชน์จากโครงการนี้ไม่มากก็น้อย เพราะว่าเนื่องจากหลายปีที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนนะคะพ่อค้าแม่ขายต้องประสบกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่างแสนสาหัส ค้าขายไม่ได้กำไรกำลังซื้อลดลงตลาดปากน้ำที่เคยคึกคัก ทุกวันนี้ซบเซาลงอย่างมาก จึงมองว่าโครงการนี้ค่ะ ที่โฆษณาไว้ว่าจะเป็นตลาดเชิงท่องเที่ยว ทุ่มงบประมาณไปกว่า 800 ล้านบาท บนเนื้อที่ประมาณ 25 ไร่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่แห่งเมืองปากน้ำจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นี้ได้นะคะพ่อค้าแม่ขายก็คาดหวังค่ะว่าจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมเอาของไปขายในตลาดนี้เพราะว่าเป็นโครงการของท้องถิ่นตัวเองแต่ผ่านมาจนแล้วจนรอดค่ะท่านประธานสร้างมา8ปีรอมาแล้ว7เดือนก็ยังไม่มีการเปิดให้ใช้บริการกลายเป็นตลาดงงๆใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็งงค่ะสะพานนี่ไม่แน่ใจว่าสร้างเสร็จหรือยังนะคะแต่ว่าบอกว่า ดำเนินการเสร็จแล้ว ผ่านการตรวจรับตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วดิฉันก็ไม่มั่นใจค่ะเพราะว่านี่คือภาพปัจจุบันจึงขอนำเรียนผ่านท่านประธานไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการให้เร่งดำเนินการเปิดให้แล้วเสร็จโดยเร็วให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์เพื่อให้เงินภาษีทุกบาททุกสตางค์นะคะสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญคุณประเสริฐพงษ์สอนวัฒน์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงศ์สอนวัฒน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกลขอหารือท่านประธาน1ครับโรงพยาบาลกระบี่ขาดบุคลากรเครื่องมืออาคารจอดรถตึกผู้ป่วยโรงพยาบาลตรังอาคารผู้ป่วยนอกสร้างไม่เสร็จครับประชาชนลำบากมากฝากรัฐมนตรีสาธารณสุขด้วยครับเรื่องที่2ยาเสพติดจังหวัดกระบี่เมื่อมีการจับกุมครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแจ้งว่าตำรวจทำสำนวนอ่อนลดจำนวนของกลางยาบ้าลงเอื้อผู้ต้องหาต้องแก้ไขด้วยครับโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำกรมชลประทานที่อำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีและที่อำเภอเขาพนมกระบี่กระทบพื้นที่ทำกินสวนผลไม้สวนยางทำลายต้นน้ำลำธาร เรื่องต่อไปปัญหาการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินของรัฐมนตรีอนุทินทำให้เกิดระบบนายทุนคนรวยได้ก่อนนะครับซึ่งกรมที่ดินเคยร่วมกับข้าราชการ ออกโฉนดโดยมิชอบมาแล้วที่อำเภอเกาะกลันตาคือที่เกาะนุ้ยนอกจังหวัดกระบี่เร่งแก้ไขด้วยแผนงานสร้างสะพานข้ามเกาะกลางตำบลคลองประสงค์อำเภอเมืองกระบี่ผ่านอบต.ผ่านจังหวัดมาแล้วกระทรวงคมนาคมเร่งทำด้วยครับชาวบ้านเดือดร้อนมากการสร้างเขื่อนแขนบนชายหาดกรมโยธาธิการทำลายชายหาดมาแล้วทั่วประเทศไทยทำลายแหล่งท่องเที่ยวย่อยยับเช่นที่หาดมหาราชหาดทรายแก้วและที่อื่นๆมาแล้วต้องหยุดโครงการนี้ครับข้าราชการกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ข่มขู่สสในสภารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเร่งสอบสวนเร่งงานวินัยด้วยครับเคยร้องเรียนไปแล้วแต่ว่าเงียบหายไปกระทรวงอุตสาหกรรมครับให้สัมปทานเอกชนระเบิดเหมืองหินหลายพื้นที่เช่นที่กระบี่สงขลาพัทลุงเชียงใหม่ทำลายถิ่นที่อยู่ประชาชนทำลายสัตว์ป่าทำลายแหล่งต้นน้ำแหล่งโบราณคดีโบราณวัตถุรัฐมนตรีเร่งแก้ไขด้วยครับการอนุญาตเลี้ยงหอยในทะเลที่อ่าวบ้านดอนสุราษฎร์ธานีขยายพื้นที่กว่าเดิมครับไม่ทราบว่ามีนอกมีในหรือไม่กระทบประมงพื้นบ้านหลายอำเภอเช่นที่บ้านควนลังรัฐมนตรีเกษตรเร่งแก้ไขด้วยครับ เรื่องตำรวจข่มขู่ละเมิดสิทธิแอบถ่ายบัตรประชาชนสมาชิกพรรคก้าวไกลที่ร่วมกิจกรรมตามกฎหมายที่กกต.รับรองเช่นที่จังหวัดกระบี่เช่นที่พังงาจันทบุรีฝากท่านนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจัดการเรื่องนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันการณิจันทดา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขต 2 พรรคก้าวไกล วันนี้ดิฉันขอปรึกษาหารือผ่านท่านประธานด้วยกัน 4 เรื่องค่ะ เรื่องแรกนะคะ ดิฉันได้รับร้องเรียนจากชุมชนบ้านแมกไม้หมู่ที่ 8 ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี ซึ่งมีความเดือดร้อนจากเส้นทางที่ใช้สัญจรในชีวิตประจำวัน ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ มีน้ำขังทุกครั้งที่ฝนตก ชุมชนนี้มีประชาชนอาศัยอยู่จำนวนมาก ท้องถิ่นได้จัดทำโครงการขอรับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ จึงอยากฝากไปยังกระทรวงมหาดไทยหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาบรรเทาความเดือดร้อนให้ชาวแมกไม้ด้วยค่ะ เรื่องที่2นะคะ เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วน ปัญหาฝนตกทีไร น้ำท่วม ขังเป็นบริเวณกว้าง ก่อความเสียหายแก่บ้านเรือนกระทบหลายหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลชัยสถาน อำเภอสารภีค่ะ ดิฉันได้ลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นพบว่าสภาพพื้นที่และพื้นที่รับเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะ ที่ระบายมาจากตำบลต่างๆของอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ พอระบายน้ำมาจาก ตัวเมืองเชียงใหม่เข้าสู่ตำบลชัยสถาน มันก็เกิดปัญหาเรื้อรังเพราะด้วยข้อจำกัดของขนาดลำเหมืองเดิม ซึ่งไม่รองรับกับปริมาณน้ำจำนวนมาก จึงเห็นว่าควรมีการปรับปรุงพัฒนาลำเหมืองให้มีศักยภาพในการรองรับและระบายน้ำค่ะ ดิฉันจึงอยากจะฝากไปยังกนช.และสทนช.สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีพิจารณาแก้ไขปัญหาค่ะ อีก2เรื่องสุดท้ายนะคะ ดิฉันอยากจะฝากท่านประธานไปยังกระทรวงคมนาคมพิจารณาแก้ไขปัญหา เรื่องแรกนะคะ ขยายเขตและติดตั้งไฟส่องสว่าง ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1189 หลักกิโลเมตรที่ 5+014 จนถึงหลักกิโลเมตรที่ 4+1189 นะคะ เส้นทางป่าแดดช่างเพี้ยนเพราะถนนมืดสนิทเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิตบ่อยครั้งค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ พื้นผิวถนน ชำรุดเสียหายหนักมาก ซ่อมแล้วซ่อมอีก ซ่อมต่อไปแก้ไขไม่ได้มานานหลายปีค่ะ เกิดอุบัติเหตุประชาชนได้รับความเดือดร้อนบริเวณเส้นทางถนนคันคลองสายใหญ่ฝั่งซ้ายของฝายชลขันธ์พินิจตำบลดอนแก้ว ตำบลหนองช้างคืน ซึ่งเชื่อมไปยังถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1030 ทั้ง 4 เรื่องนี้นะคะ ดิฉันอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้กล่าวถึงนะคะ ได้โปรดรับทราบถึงปัญหาและพิจารณาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนอย่างเร่งด่วน ขอบคุณค่ะ
เรียนประธานสภาที่เคารพผมคุณากร มณฑิไรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตอำเภอบางใหญ่คนบางใหญ่นะครับจังหวัดนนทบุรีพรรคก้าวไกลขอปรึกษาหารือดังนี้ครับเรื่องแรกเป็นบริเวณปากซอยวัดพระเงินปากซอยกันตนาตำบลบางม่วงและสี่แยกตลาดชุมพลพื้นที่ตำบลบางใหญ่นะครับมีปัญหาการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วนปัจจุบันมีจำนวนประชากรและมีหมู่บ้านจัดสรรเพิ่มมากขึ้นจึงทำให้ถนน เพียงแค่2เลนนั้นไม่สามารถสอดคล้องระบายรถยนต์ที่เพิ่มมากขึ้นได้นะครับส่งผลให้จราจรติดขัดเป็นอย่างมากจึงขอปรึกษาหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มีอำนาจว่าสามารถขอขยายไหลทางได้หรือไม่นะครับปัญหาที่2มีรถจอดแช่กีดขวางการจราจรและช่องทางเดินรถถูกกีดขวางหน้าตลาดบางใหญ่ซิตี้ส่งผลให้การจราจรบริเวณดังกล่าวมีรถติดสะสม หลายกิโลเมตรโดยเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วนฝากปรึกษาท่านประธานยังหน่วยงานจราจรท้องถิ่นสามารถเข้ามาแก้ปัญหาได้หรือไม่นะครับปัญหาที่4นะครับถนนเป็นหลุมบ่อลึกผิวถนนแตกไม่เรียบหน้าหมู่บ้านพฤกษา45จนถึงหมู่บ้านพฤกษา33ตำบลบางแม่นางมีการร้องเรียนจากประชาชนอย่างต่อเนื่องแต่อำนาจหน้าที่ในการดูแลเป็นของอบจ.นนทบุรีทำให้ท้องถิ่นไม่สามารถเข้าไปซ่อมแซมดูแลได้จะเป็นการดีกว่าหรือไม่ครับหากมอบอำนาจให้ท้องถิ่นที่มีความพร้อมเข้าไปซ่อมแซมดูแลและรับผิดชอบปัญหาอาจได้รับการแก้ไขได้อย่างรวดเร็วและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุดนะครับปัญหาที่5นะครับถนนเส้นนบ1009บริเวณตำบลบางแม่นางถนนทั้งเส้นเป็นการดูแลรับผิดชอบโดยแขวงทางหลวงชนบทมีปัญหาฝาท่อระบายน้ำชำรุดไม่เป็นระนาบเรื่องนี้ส่งผลต่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนอยากให้ท้องถิ่นและแขวงทางหลวงชนบทเป็น ที่เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบในพื้นที่มีการประสานงานกันเพื่อหาทางออกในการดูแลบำรุงซ่อมแซมให้เกิดประโยชน์กับประชาชนต่อไปนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับขอสไลด์ด้วยนะครับ ปัญหาการทำรางน้ำของหน่วยงานทางหลวงชนบทนะครับในพื้นที่เขตตำบลบางใหญ่ผมขอตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการสร้างรางระบายน้ำนะครับนี้สามารถระบายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพจริงหรือไม่ถ้าดูตามภาพนะครับมีการทำรางน้ำแบบตัว Y นะครับแต่ระบายน้ำผ่านท่อ PVC อีกทีหนึ่งที่เป็นหลุมนะครับจึงสงสัยว่าการก่อสร้างแบบนี้เป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่นะครับทั้ง6ปัญหานี้ฝากท่านประธานสภาไปยังแขวงทางหลวงชนบทองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบและแก้ไขด้วยครับผมคุณากรมั่นนทีไลทนายไว้คนบางใหญ่ ขอบคุณครับ
ต่อไปขอเชิญคุณยอดชายพึ่งพรครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมยอดชายพึ่งพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสพัทยาผู้แทนเมืองท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีครับ วันนี้ผมมี2ประเด็นที่จะมาหารือกับท่านประธานนะครับ ประเด็นแรกนะครับเนื่องด้วยมีพี่น้องประชาชนนะครับจำนวนหลายรายนะครับได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาสุนัขจรจัดในเขตเมืองพัทยาครับ ทำร้ายนักท่องเที่ยวไล่กัดนักท่องเที่ยวจนได้รับบาดเจ็บนะครับหลายรายนะครับ แหล่งที่อยู่อาศัยของสุนัขจรจัดที่มีหลัก10ตัวถึง100ตัวนะครับจะอยู่ที่บริเวณเทพประสิทธิ์ซอย7และก็เทพประสิทธิ์ซอย13ถนนเทพประสิทธิ์นะครับแล้วก็บริเวณสวนสุขภาพเขาพระตำหนักนะครับ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวออกไปออกกำลังกายมากมายนะครับ จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับบริหารจัดการปัญหา สุนัข จรจัดแบบเชิงรุกนะครับเป็นรูปธรรมและยั่งยืนมากกว่าการไปตั้งโต๊ะตามชุมชนแล้วให้พี่น้องประชาชนนำสุนัขมาทำหมันเพราะนั่นไม่ใช่สุนัขจรจัดแต่นั่นคือสุนัขที่มีเจ้าของครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับท่านประธาน ปัญหาสายสื่อสาร บนตลอดแนวเสาไฟฟ้าชำรุดขาดห้อยพันกันยุ่งเหยิงสลับขั้วกลัวจะระเบิดเหลือเกินนะครับกลายเป็นสถาปัตยกรรมที่อวดสายตานักท่องเที่ยวมายาวนานหลายปี ซ้ำร้ายไปกว่านั้นสายสื่อสารดังกล่าวที่ห้อยขาดลงมานั้นสร้างความอันตรายให้กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้ทาง รวมไปถึงทางเดินเท้าในการซ่อมแซมปรับปรุงของเจ้าของสายสื่อสารก็ทำกันแบบขอเสร็จไปทีนะครับไม่สนเศษซากสายเก่าที่พันพันกองกองไว้ตรงนั้นเพราะไม่มีใครกำกับดูแล ถ้าประชาชนตรงนั้นไม่ได้เห็นสถาปัตยกรรมนี้หนักไปกว่านั้นเปลี่ยนสายสื่อสารเส้นใหม่แต่ไม่เก็บสายสื่อสารเส้นเก่าเพราะไม่รู้ว่าสายไหนเป็นของตัวเองนะครับ เพราะความสับเพร่านะครับตลอดแนวนะครับทำให้สายเสียดสีกันจนเกิดไฟไหม้ลามไปถึงบ้านเรือนประชาชนก็มีมาแล้วนะครับบริเวณปากซอยเขาน้อยถนนสุขุมวิทดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับจึงอยากเรียนให้ผู้เกี่ยวข้องนะครับ เร่งปรับปรุงแก้ไขสายสื่อสารนะครับ ให้อยู่ในสภาพ ปกตินะครับจึงเรียนมายังท่านประธานฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับดำเนินการแก้ไขด้วยครับขอบคุณครับ
เชิญคุณศักดินัยนุ่มหนูครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมศักดินัยนุ่มหนู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตราดพรรคก้าวไกล ผมขอหารือปัญหาของ พี่น้องชาวตราดนะครับเป็นความเดือดร้อนและเป็นความต้องการของพี่น้องชาวตราดใน3เรื่องครับท่านประธานครับเรื่องแรกครับ ขอให้มีการพัฒนายกระดับด่านการค้าชายแดน2แห่งครับ อันนี้ก็เป็นด่าน บ้านท่าเส้นนะครับซึ่งเป็นภาพในอดีตที่เคยมีการค้าขายกันมาก่อนนะครับภาพถัดไปเลยนะครับขอภาพเร็วๆนิดหนึ่งครับนี่นะครับในอดีตนะฮะที่มีการค้าขายเปิดให้มีการ คนทั้งสองประเทศนี้ไปมาหาสู่การค้าขายด้วยกันนะครับก็ทางเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ทางได้รับการพัฒนานะครับเป็นถนน4เลนแต่ว่าไม่ได้เปิดให้มีการ เปิดด่านให้มีการค้าขายนะครับสำหรับด่านชายแดนบ้านท่าเส้นนะจะภาพเป็นอย่างนี้ครับท่านประธานครับแล้วก็ด่านที่2ครับด่านบ้านมะม่วงที่อำเภอบ่อไร่นะครับ ทั้งสองด่านนี้ต้องการให้มีการยกระดับเพื่อการค้านะครับการลงทุนของ พี่น้องที่อยู่จังหวัดชายแดนนะครับแล้วก็ให้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะไฟฟ้านะครับที่เขามีความต้องการเป็นอย่างยิ่งสำหรับหน่วยที่อยู่หน้าด่านนะครับเรื่องที่2ท่านประธานครับก็ขอให้รัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคมเนี่ยเร่งก่อสร้างสะพานข้ามเกาะช้างครับอันนี้เป็นภาพที่ในช่วงที่เทศกาลหลายๆท่านที่ไป เที่ยวที่เกาะช้างก็จะทราบดีครับว่า รถติดที่ต้องรอขึ้นเรือนะครับจึงมีความจำเป็นทั้งในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวทั้งในเรื่องของการช่วยเหลือในกรณีเกิดเหตุเกิดภัยพิบัติต่างๆครับเนี่ยรถติดยาวมากครับนี่ก็เป็นภาพที่ เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลของแต่ละครั้งนะครับอันนี้ก็ขอให้ทางกระทรวงคมนาคมนะครับได้เร่งในการที่จะทำโครงการ ก่อสร้างสะพานข้ามเกาะช้างครับเราก็เรื่องสุดท้ายครับขอให้มีการเร่งรัดโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำที่ห้วยสตอ ปีนี้ที่พี่น้องชาวตำบลสตอครับท่านประธานเจอกับภาวะน้ำท่วมมาแล้ว3รอบครับแล้วก็เป็นอย่างนี้มาตลอดทุกปีเพราะฉะนั้นการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยสตอเนี่ยมีความสำคัญในเรื่องของการที่จะช่วยป้องกันน้ำท่วม และป้องกันน้ำแล้งที่จะเอาไว้ใช้นะครับในฤดูของการที่ต้องใช้น้ำเพื่อการเกษตรครับก็ทั้ง3เรื่องนี้นะครับฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยครับขอขอบคุณมากครับ
เชิญคุณชิตตะวันชินอนุวัฒน์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายชิตวันชินอนุวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายจากพรรคก้าวไกลครับ ขอสไลด์ด้วยครับวันนี้ผมขอหารือในที่ประชุมผู้แทนราษฎรนะครับประเด็นที่ดินทำกินของประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโดยขอนำเสนอปัญหาในพื้นที่ทั้งหมด4ตำบลต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อส่งต่อไปยังหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับขอสไลด์ด้วยครับพื้นที่แรกนะครับตำบลบ้านดู่เมื่อมีการกำหนดเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์เกิดกรณีผิดพลาดข้อพิพาทในพื้นที่ซับซ้อนระหว่างพื้นที่ในเขตป่ากับชุมชนที่อาศัยกันมาก่อนประกาศทำให้ประชาชนที่อยู่อาศัยมาก่อนกลายเป็นผู้บุกรุก ถูกบังคับให้อพยพยกย้ายออกจากพื้นที่ถูกจำกัดสิทธิ์นะครับในการพัฒนาและถูกฟ้องร้องดำเนินคดีพื้นที่ต่อมาคือพื้นที่ตำบลห้วยชมพูลักษณะเป็นภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อนไม่สามารถก่อสร้างหรือปรับปรุงถนนได้ขยายเขตไฟฟ้าได้เนื่องจากเป็นเขตพื้นที่ป่าและประชาชนประสบปัญหาเอกสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยด้วยพื้นที่ยังเป็นสปก.สำหรับทำการเกษตรกรรมเท่านั้นขอสไลด์ด้วยครับพื้นที่ต่อไปเป็นพื้นที่ตำบลแม่ยาวนะครับประชาชนในพื้นที่ต้องการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์จากสปก.เป็นนส3กหรือโฉนดที่ดิน ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องในการทำเกษตรลุกล้ำพื้นที่ป่าหรืออยู่อาศัยในเขตป่าต้องการให้ภาครัฐกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนเพื่อแจ้งให้ประชาชนในพื้นที่ทราบและดำเนินให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไปพื้นที่สุดท้ายครับตำบลสันทรายบ้านร่องกอหมู่ 5 มีพื้นที่ 28 ไร่นะครับยังเป็นที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภทพลเมืองใช้ร่วมกันมากกว่า 80 ปีครอบคลุมประชากร 60 ครัวเรือนซึ่งประชาชนไม่มีเอกสิทธิ์ในที่ดินทำกินของตัวเองได้เพียงแต่อยู่อาศัยและทำการเกษตรเท่านั้นโดยพื้นที่บริเวณรอบได้รับโฉนดหมดแล้วนะครับท้ายนี้ครับท่านประธานแม้เศรษฐกิจจะดีขึ้นแต่ปัญหาที่ดินทำกินยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเท่าเทียมประชาชนก็ยังอยู่ในภาวะรวยกระจุกจนกระจายต่อไปครับขอบคุณครับ
เชิญคุณภัคกมลหนุนอนันต์ครับ
เรียนประธานสภาค่ะดิฉันภัคมลหนุนอนันต์ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลวันนี้มีเรื่องความเดือดร้อนและความกังวลใจของพี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณด่านศุลกากรสะเดาจังหวัดสงขลาปัญหามี2ข้อและ1ข้อเสนอค่ะที่อยากปรึกษาหารือท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีช่วยนะคะ ปัญหาข้อแรกค่ะประชาชนในพื้นที่ด่านศุลกากรสะเดามีความกังวลเรื่องการสร้างด่านใหม่ค่ะว่าจะทำให้เศรษฐกิจความคึกคักและความเป็นเมืองในพื้นที่ด่านศุลกากรเดิมซบเซาลงเนื่องจากจะมีการย้ายไปศุลกากรใหม่นะคะพรรคก้าวไกลมีข้อเสนอค่ะให้ทำการเปิดทั้งสองด่านค่ะแต่ให้แยกกิจกรรมทางเศรษฐกิจระหว่างการขนคนและขนของโดยยังคงให้ด่านศุลกากรสะเดาเดิมเป็นด่านในการเดินทางเข้าออกของพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศ ส่วนศุลกากรใหม่ด่านศุลกากรใหม่นะคะให้เป็นพื้นที่นำเข้าส่งออกสินค้าระหว่างพรมแดนไทยมาเลเซียแบบนี้จะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายค่ะประชาชนในเมืองสะเดาเดิมก็จะมีความคึกคักทางเศรษฐกิจและแก้ปัญหารถติดในการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนที่ปัจจุบันกระจุกตัวอยู่ที่ด่านศุลกากรเดียว ข้อที่2ค่ะประชาชนด่านศุลกากรสะเดานะคะและรอบด่านศุลกากรทั่วประเทศสะท้อนมาถึงความกังวลเรื่องค่าเหยียบแผ่นดิน300บาทของชาวต่างชาติที่จะเดินทางข้ามพรมแดนค่ะมีการบังคับใช้ไปเมื่อวันที่1มิถุนายนแต่ปัจจุบันมีการละเว้นไว้แต่ยังไม่ยกเลิกนะคะและจะไปเก็บอีกครั้งในวันที่1มกราคม2567ประชาชนสะท้อนมาค่ะว่าเขามีความกังวลเมื่อนโยบายนี้บังคับใช้จะทำให้เศรษฐกิจการค้าในพื้นที่ลดความคึกคักลงเพราะเป็นภาษีที่ไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้คนหลายครั้งนะคะคนมาเลเซียข้ามแดนมาในประเทศไทยเพื่อทำกิจกรรมท่องเที่ยวซื้อหาอาหารการกินและกลับ และมีการเข้าออกหลายครั้งต่อวันหากมีการเก็บภาษีนี้นะคะจะเป็นการลดการเดินทางเราเสนอให้ท่านเก็บค่าเหยียบแผ่นดิน Tourist Tax นะคะเฉพาะนักท่องเที่ยวทางอากาศก็ฝากไว้ค่ะ